มาค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะผึ้งจะชวนมาทำวุ้นกะทิทานกันค่ะแต่เราจะทำในรูปแบบของถ้วยขนาดพอคำแล้วก็ตกแต่งด้วยวุ้นดอกกุหลาบสวยๆแบบนี้เพิ่มมูลค่าให้กับวุ้นแล้วก็ดูน่าทานมากขึ้นเดี๋ยวผึ้งมีเทคนิคในการทำให้วุ้นไม่แยกชั้นเนื้อเนียนสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ ผึ้งจะเอาน้ำใส่ลงไปในกระทะจากนั้นก็เอาผงวุ้นใส่ลงไปเราจะทำการแช่ผงวุ้นไว้15นาทีให้วุ้นมันอิ่มตัวพอครบเวลานำไปตั้งไฟค่ะพอน้ำเริ่มร้อนให้เติมน้ำตาลทรายตามด้วยเกลือจากนั้นก็คนให้น้ำตาลกับเกลือละลายเป็นเนื้อเดียวกันเดี๋ยวเราจะต้มให้ผงวุ้นมันละลายให้หมดพอเดือดรอบแรกให้เพื่อนๆคนให้ตัววุ้นนะคะละลายเป็นเนื้อเดียวกันพอเดือดรอบที่2เรามาเช็คดูว่าวุ้นละลายหมดหรือยังถ้าไม่เห็นเกล็ดวุ้นติดช้อนแสดงว่าละลายหมดแล้ว ให้เพื่อนๆใส่กะทิลงไปได้เลยค่ะแล้วก็ปิดไฟนะคะห้ามเปิดไฟในขณะที่ใส่น้ำกะทิไม่นั้นเดี๋ยวกะทิมันจะแตกมันแล้วมันจะแยกชั้นเวลามันเซ็ตตัว แล้วก็คนนะคะให้ตัววุ้นมันคลายความร้อนก่อน จากนั้นนะคะนำไปหยอดใส่ถ้วยค่ะวันนี้ผึ้งใช้ถ้วยขนาด1ออนเราจะหยอดประมาณ3/4ของถ้วยแล้วก็ไล่ฟองอากาศการไล่ฟองอากาศจะช่วยทำให้หน้าวุ้นเนียนขึ้นแล้วก็ตั้งพักให้เย็นตัวนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะผึ้งจะนำไปหยอดใส่พิมพ์ดอกกุหลาบแบบนี้นะคะไว้สำหรับแต่งหน้าวุ้นให้ดูสวยงามแล้วก็น่าทานมากขึ้น วุ้นกะทิของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเตรียมที่จะนำไปบรรจุใส่กล่องพร้อมขายค่ะแล้วก็ใส่กล่องนะคะกล่องหนึ่งนะคะผึ้งจะบรรจุได้อยู่ที่6ถ้วยขนาดของกล่อง500 ml ถ้วยที่ใช้สำหรับใส่วุ้นนะคะอยู่ขนาด1ออน ผึ้งจะนำไปแช่เย็นก่อนขายนะคะมันจะน่าทานแล้วก็อร่อยมากขึ้น เดี๋ยวเรามาทานกันค่ะตัววุ้นนะคะจะมีความแข็งกำลังดีไม่แข็งจนเกินไปนะคะสูตรนี้หวานกำลังดีไม่หวานมากนะคะเนื้อวุ้นจะมีความเนียนแล้วก็ไม่แยกชั้นแบบนี้เลยค่ะถ้าให้อร่อยมากขึ้นนะคะแช่เย็นก่อนทานจะชื่นใจมากๆเพื่อนๆลองเอาไปทำกินนะคะหรือว่าทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยค่ะ